ไอ้ไอ้ไอ้อัมไปอยู่
สวัสดีครับ
อันมันอยู่บ้านมันเนี่ย
พบกันที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบครับ
ฮะ
วันนี้พี่โหน่ง
ไอ้โอไปเอาตังค์ให้ยายเถอะมา
ได้วัวยกฝูงมาสิบเก้าตัวครับ
ไอ้อะ ไม่รู้เหมือนกัน มาแล้ว
ยกฝูงนะครับรวมถึงพ่อพันธุ์ด้วยครับ
พ่อ พ่อมันไปนี่มันก็ไม่ได้สอนอะไรมันก็มาได้
เดี๋ยวจะมาดูพี่โหน่งเปิดราคานะ
แปดพันไปไงตัวเล็กอ่ะ
ฮะ
ครับ เปิดราคากัน
แต่พันไม่ได้โทรตีมาแล้วน่ะ ตีมาราคาที่ลองบอกให้แกหน่อยคู่นี้ มันมาคู่กันเนี่ย
คู่นี้ตัวผู้ใช่ไหมเป็นคู่ใช่ไหมพี่อ่า
ตัวผู้ครับตัวผู้ครับ
เล่ประมาณ
เล่หนึ่งประมาณหนึ่งครับ ลองเท่าไหร่พี่
ลองหกมุนสองครับ
หกหมื่นสองพัน ตีตัวนี้เท่าไหร่
ฮะ
ที่ลองอ่ะ
ยี่แปดจะสามหมื่นสอง
อืม
เอ้ยลองหกลองหกหมื่นเท่าไหร่
หกหมื่นสอง
หกมุนสอง
หกหมื่นสอง
ยี่สิบเก้า
ตัวนี้สูงเมตรยี่สิบห้านะครับ
เก้า หมื่นสาม
เมตรยี่สิบถึงเมตรยี่สิบห้านะครับ อ่าดูชาโลเล่อีกครับชาโลเล่สวยนะครับ คู่กันนะครับ ร้องหกหมื่นสองพันครับ คู่นี้ครับ ตีตัวนี้สามหมื่นสาม
ครับ
ถ้าตัวเดียวก็ถ้าตัวเดียวอะพี่
สี่พันตัวยี่ห้าขายได้ไหมนะงัวนะคุยมันทำแล้วนะนู่นน่ะ
ฮะ
สี่พันก็
คู่นี้หกหมื่นสองนะครับ
ตัวยี่ห้า
ตัวนี้สวยครับ ชอบตัวนี้ครับ
ให้พวกนั้นขับทุนนะพี่เกียรติ
ตัวนี้สวยครับ
มากับไม่มีกันได้ก็
ตัวนี้สูงประมาณเมตรสิบห้าถึงเมตรยี่สิบครับ
กระไดพวกนี้ว่ายิงได้พวกนี้โผล่ไปกันนั่นเองโผล่ที่ใดแล้วก็ตีขวา
พี่เกดเขากำลังต่อราคาอยู่นะครับ
ไอ้ตัวเลี้ยง หมีไฟมันนะ
ตัวแดงนี่นะพี่
ตัวแดงนี่ สองมุนซองครับโก
ตัวนี้ร้องสองหมื่นสองพันนะครับ เมตรสิบห้าครับ ตัวนี้สูงเมตรสิบห้านะครับ สองหมื่นสองพันคือราคาร้องนะครับ
โกระวังนะโกลงลง
เฮ้ย
ไปไปงด
ตัวนี้พ่อของวัวเท่าไหร่พี่
ลองหัว
ตัวนี้เป็นพ่อของ
ลองเจ็ดหมื่นห้าครับ
พ่อของมันใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้คือพ่อของเขา
มีตัวเมียสวยๆอะไรก็ยังมี
นี่ตัวนี้ร้อง
เจ็ดหมื่นพอ
ฮะ
เจ็ดหมื่นพอ
เจ็ดหมื่นพอ
อืม
เจ็ดหมื่นก็
<laughs>
อืม
ลองเจ็ดหมื่นสองนี่นี่
อืม
เออร้องเจ็ดหมื่นสองเอาเปลี่ยนราคา ร้องเจ็ดหมื่นสองพันนะครับ ตัวนี้เขี้ยวครบแล้วเนาะพี่เนาะ
โอเค
ครบสมั้งครบไม่ครบไม่รู้ไม่ได้แหกดูไม่ได้ถามเขาเยอะ
อืม ตัวนี้เป็นพ่อครับ พ่อของไอ้แดงเนี้ย
พ่อของพวกแดงหนังครับ
ไม่
อ๋อ นี่ไม่ใช่ใช่ไหม
แล้วพอตัวนี้เรียบร้อยเลย
<laughs> อันนี้นะครับ อ่าดูอีกครับพี่
นี่ตัวเมียงัวโค้งๆครับ
เท่าไหร่พี่ อย่างตัวเขายาวที่เดินมาเนี่ย
พวกนี้ลองตัวละเจ็ดพันห้าสามตัวโอ้
มีกี่ตัวพี่ หนึ่ง
หนึ่งข่าวนี่
หนึ่ง เอ่อ หนึ่งเข่ายาวเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแย่คู่นี้ไปนู่นดีกว่าโอ้
เอาคู่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาไล่
เฮ้ยเฮ้ยไป
คู่นี้แก
ตัวนี้พวกนี้เดี๋ยวมันจะมีคู่ดำก่อนเนาะเรา
เอายังไงพี่เอาไงเนี่ย
จะเอาอีกคู่นี้ไปให้โกถ่ายงูเออ
คู่ไหน คู่นี้
เนี่ยหนึ่งตัวนี่นะโก
อ่า ตัวที่หนึ่งครับ ตัวเขายาวครับ
หนึ่งสองนี่
ตัวสองตัวนี้ครับ
แล้วก็ไอ้ตัวดำนั่นตัวละเจ็ดพันห้า
แล้วก็ตัวดำ สองหมื่นเจ็ดพันห้าราคาร้องเนี่ย
ครับเออเออนี่นี่นี่สามตัวมันนี่ครับโก
หนึ่ง สามตัวนะครับ ดูค่อยๆดูกันนะครับ ค่อยๆดูนะครับ สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คู่นี้จะเอาหกหมื่นห้าโก ราคาจะขาย
คู่ชาโลเล่หัวโล้นเนี่ย
อ่าใคร
มีลูกไหมพี่ลูกมันอยู่ไหน
ไม่มีทองทั้งคู่โกหัวเนี่ยทองทุกตัวเนี่ย
ท้องทั้งคู่สอง ห้าตัวหรือกี่ตัวเนี่ยที่ว่าท้องเนี่ย
ทองทุกตัวเลยครับ
ในห้าตัวนี่ท้องทุกตัว
ครับ
อ่าสองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
สองเจ็ดห้าร้อยนี่สามตัวครับ
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยสามตัวนะครับ
อ่าอีเล่กับไอตัวหีดำนั่น หกหมื่นห้าราคาจะจะขายเลยไล่คู่นี้หกหมื่นห้าเนี่ย
สวยนะ เดี๋ยวดูสองตัวนะครับอ่าลบหน่อยครับ
กระทงลบกระทงลบ เออ
อ้าวดูครับคู่นี้ครับหกหมื่นห้า
เออ
เอาเลยแหละไม่ต้องต่อให้เลย
ไม่ต่อละคู่นี้ราคาจะขายเลยแล้วหกหมื่นห้าเนี่ย ที่นี่ต้องออกก่อนเย่
เชื้อดี คู่นี้ครับหกหมื่นห้า สนใจติดต่อได้เลยครับ
ประมาณตัวเล่ตัวเนี่ย
ก็บอกนะครับพี่น้องที่อยู่ทางจังหวัดไกลๆนะครับตัวเดียวสองตัวมันไม่คุ้มนะ อ่านี่แนะนำให้พวก
ในราคาที่เขาจะขายอยู่นี่แหละ
นี่แนะนำให้คือจังหวัดใกล้เคียงนะครับตากสุโขทัยกำแพงเพชรก็ว่ากันไปเนี่ยคู่นี้หกหมื่นห้าพัน
ครับ
ขายเลยแหละไม่มีการพูดพร่ำทำเพลงแล้วไม่ร้องแล้ว
ไม่ไม่ลองอะไรคู่นี้ราคาจะขายเลยครับเล่หัวโล้นด้วย
ท้องแน่นอนรับประกันท้องเล่หัวโล้นด้วยครับ
รับประกันทองเลยงัวเนี่ย นี่ตัวนี้ลูกดินยุบยุบเลย
นี่ตัวนี้ก็ท้อง
ทองครับสามตัวในชุดสามตัวตัวละสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยเนี่ย
อ่า แบบนี้สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับดูกันอีกทีครับ ท้องแน่นอน ท้องพ่อตัวไหนตัวนี้เหรอ
พ่อแดงนี่นะครับ
พ่อคือตัวนี้นะครับ ท้องกับตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้น่าสนใจขึ้น
พอเจ้าของเขารับประกันว่าเขาบอกเลยทองทุกตัวคนเลี้ยงบอกอะ
คู่นี้น่าสนใจครับนี่หกหมื่นห้า มามาดูอีกครับ
โอ้ยนี่เป็นแม่ลูกนะครับ
ขยับจากวัวท้องมาเป็นวัวแม่ลูกนะครับวัวคู่แม่ลูก
หัวฝุ่มเดียวกันแหละ
นี่คือลูกไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
อ่า
อ่าเป็นลูกของตัวผู้ครับ เป็นลูกของตัวพ่อเลยนะครับ
มันไม่ค่อยสวยเลย ลูกมัน
มันเน่าๆแล้วขนพอง
มันเน่าครับ ไปไปไปก่อนไปก่อนไปก่อนไปมาไปไป
ค่อยๆไปค่อยๆไป คู่นี้
นี่นี่คุกเก๋า
นี่คู่เก่าไม่ใช่อ่า
อ่า
คู่นี้เอาคู่เท่าไหร่พี่
คู่ละสี่หมื่นแปดครับโปสามคู่นะ
คู่แม่ลูกครับแล้วไปแยกกันเองนะลูกเล่ก็คือ
อ่า อ่า ลูกเล่ลูกตัวผู้เนี่ยไอเล่นี่ลูกตัวผู้
อ่านี่ให้ลูกเป็นประมาณตัวนี้
อ่า
หัวโล้นนี่นี่ลูกตัวไหน
อีเล่นี่ลูกดำอีเหลืองนี่ลูกอีบ้ามันเออไอ้นี่ลูกดำนี่
อ่า นี่แม่ดำนี่นะครับ
อ่าไอ้ดำลูกอีเล่ใหญ่นี่
ดำซ้ายนี่ลูกเล่เขายาวนี่นะครับ นี่นะครับวนๆกันอยู่เนี่ยนี่นี่แม่ลูกกันนี่
เออนี่ลูกเหลืองนี่เออครับ
ลูกเหลืองนี่
ราคายกนะแม่ละสี่หมื่นแปดนะครับสามแม่
ยกแม่ละสี่หมื่นแปดครับ
อ่า
ถ้าแยกแล้วพี่
ถ้าแยกก็แล้วแต่เล็กใหญ่ <laughs> แล้วแต่แม่เลือกไอ้แม่ไหนเออ
<laughs> แยกก็มาเลือกกันเอามาเลือกกันเอา
แล้วก็คุยได้เออเนี่ย
ลูกตัวผู้หนึ่งตัว
อ่าตัวเมียซอง
ใช่ไหมพี่ ลูกตัวเมียสองตัวครับสองคู่
อ่าเล่เขางงนี่ลูกดำ
เล่ตัวนี้ให้ลูกเป็นสีดำ
เออ
ลูกสีดำตัวเมีย
ตัวเมีย
ตัวไหนเป็นลูกตัวผู้พี่
นี่ไหนหัวโล้นหัวโล้นนี่ลูกตัวผู้
ตัวนี้ให้ลูกตัวผู้นะครับ
เออตัวผู้นู่นนู่นนู่นเออนู่นนู่นเออ
วนๆมาจับกันให้จับกันให้ดีจับกันให้ดี
เออนั่นเออเนี่ยมาคู่ใครคู่มัน
จับคู่กันให้ดี
เออนั่นนั่นนั่นใช่เลยนะครับ
แม่โล้นลูกก็หัวโล้นแต่เป็นบาร์มันนะครับนี่เอาไป
เออ นี่แม่เหลืองลูกเหลืองนี่เออ
นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแยกกันให้แล้ว
เออ
นี่ครับ นี่แม่เล่เอาไปได้ไปได้เลยพี่ไปได้เลย
เออแม่เล่ลูกดำ
แม่เล่ลูกดำตัวนี้ครับ เอาแม่ไว้ก่อน
เล่เล่หัวโลนเออนี่
นี่เป็นคู่ นี่เล่หัวโล้นนี่ลูกหัวลูกตัวผู้หัวโล้นครับ
ลูกตัวนี้ อ่า
นี่ลูกของแม่เล่เขายาวนะครับ
เล่ที่ขัดเข่ายาวเออ
โอ้ตัวนี้ก็สวยให้ลูกสวยว่ะพี่
ครับสวยนะลูกไอ้นั่นแหละ
อืม อ่ะ โอเคนะครับสนใจก็ติดต่อมาที่ พี่โหน่งนะครับพี่โหน่งครับ นี่ ยกชุดมาเลยสิบเก้าตัวยกฝูงมาครับผม
กลุ่มเดียวกัน
<coughs> สวยๆครับปาดเปรียวสักหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวมันก็คุ้นครับผม ติดตามไปด้วยครับนี่มาวัวมันมาเข้าทุกวันนะครับ เขาซื้อก็ลงไว้บ้านไม่มีข้อครับก็มาลงไว้ที่นี่ครับ เปิดขายทุกวันครับผมติดตามไปด้วยครับสวัสดีครับ
อย่างนางนิดหน่อย
กำลัง หน้าให้ลูกบ้าน